แม่แพรวทำกินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันจ้า
ครับข่าวเช้าอีกแล้วนะครับผมพ้อกันกับแม่แพ้ว
มีอย่างในพี่ เมนูเฮา
ข้าวเช้าเขามีอย่างแน่มีป่นปลานิลนะครับอ่าปลาจ่อมเนาะปลาจ่อมสูตรแม่แพ้วแล้วก็ไส้กรอกเนื้อสูตรแม่แพ้ว
<laughs>
มีมะเขือนะครับถั่วพูบักพริกบักแตงนะครับผักกับแกล้มของเรานะครับผักกาดขาว
จ้ะ
แล้วก็ผักชีนะครับผักชีลาวกระเทียมขาดบ่ได้กระเทียมนะครับของแซ่บ
จ้ะ
ของมัก
กินกับส้มปลาจอมส้มปลาน้อยเขาเนี่ยแซ่บๆนะพี่น้องเนาะเอาลงมือเลย
เนาะมะเขือ แม่น ครับกับอืม
มันต้องกินกับพริกสดกับกระเทียมค่อยแซ่บและส้มปลาน้อยเขาน่ะพี่น้อง
อืม สปลาน้อยเนาะคุยกินเลยตามด้วยข้าวอืมกำลังหิว
อืม ข้าวเช้าหิวข้าวพี่น้อง
<laughs> นะครับนี่ไส้กรอกเนื้อสูตรพิเศษ
ใส่กรอกเนื้อ
สูตรเฉพาะ
เขากับมือบ่ายใส่กรอกนะจักหน่อยมันมีน้ำมันข้าวเหนียวสิได้บ่ติดมือ <laughs> โอ้ฮ้อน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 ก็บ่บอกเนาะอืม
แซ่บนะครับ
อืม
มีคนสั่งเขามาหลายเนาะไส้กรอกเขา
แซ่บสุดยอด
ตำนานไส้กรอกก็กินอย่างนี้มันจะขอละบาทสองบาท
อืม
ขอละห้าบาทตัวมันเห็นไม่ได้เนาะมันก็ตามสภาพเศรษฐกิจ
ส้มปลาน้อยพริกสดผักสดพี่น้อง
หัวปู
อืมผักน้ำนี่จะเป็นแซ่บน้ำหนาวนั่นน่ะอืมอืมจังหวะนี้ว่าบ่ได้หิวแห้ง
ครับ
ต้มปลาน้อยต้องคุยกับบักชัวพัว กระเทียมพริกสด
พริก
แซ่บ
เห็นว่าอย่าหักจนมันสิเผ็ด
กินเป็นน้อยด้วย
อืม คุย ปลาจอมโอ้แซ่บดี
ผักชีลาวพี่น้อง จ้ะ ผักชีลาวก็งามงาม
เหนียวคุย ต้นปลาเนี่ยก็แซ่บเนาะ
มันไปเห็น
สูตรแม่แพ้ว
มาล้างในตู้ยา
อือหือ
ลวกผักตำป่นข้าวเจ้า บะเดียน อีพอแล้ววะ แม่ เจ้าบ่กินอย่างอื่นบ่เจ้าก็กินแต่ตำป่นค่ะ ก็ลวกผัก เจ้าบ่เบื่อวะ มันแซ่บด้วยล่ะ กินถ้าเป็นอย่างกับบ่แซ่บคือป่นคือผัก เกิดได้ไงมาก็จำความได้ว่าว่าญาตู้ยากินแต่ ตำป่น
อืม
กับลวกผัก ผักปังผักตำนิ้น
มันแซ่บ
อืมลวกผัก โดนๆแล้วจะกินผักผักสดนะแต่ทำมากแล้วกินลวก บาเนี่ย ตัวพอเถ่ามาแล้ว แรงมา ตำป่นลวกผักตำป่นลวกผัก ถ้าตัวยาตายแล้วเราว่าโอ้ยว่าจะให้แม่เนาะมาถึงเจ้าของ หูแล้วว่าไปอย่างก็จะตำป่นก็ลวกผัก มันแซ่บ
ไม่ได้ยำเนาะ
อืม แซ่บ กินน้ำข้าวเจ้าก็แซ่บกับข้าวเหนียวก็แซ่บ กินน้ำผัวยังแซ่บ เนาะ กินน้ำยาแซ่บปะ
ครับ
แซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บเหมือนกัน บักแตงก่อนอ่อน อืม ให้มันหิวเข่า เก้าโมงเลยไหม ก็จะได้กินข้าวเช้า ขาเวียกอยู่พี่น้อง ไส้กรอกกระแซ่บ อืมครับ คลิปนี้ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
คลิปหน้า กลับมาถาเบิ้ง ว่าแม่แพ้วจะให้ยังสู้พี่น้องกิน สำหรับคลิปนี้ไปก่อนด้วยจ้า สวัสดีค่ะ